ກັບຄອບຄົວເປັນຄັ້ງທຳອິດໃນຮອບ 17 ປີ ຫຼັງຈາກທີ່ນາງຖືກຂະບວນການນາຍໜ້າຄ້າແຮງງານລາວໄທ ຕົວະໄປເຮັດວຽກຢູ່ບາງ
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ທີ່ຮັບຊົມເຖິງບົວເດີຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາພົບກັບຊ່ອງຢູທູບ BouaNee channel ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ບົວກໍຢາກມາເວົ້າກ່ຽວກັບຂ່າວເນາະ ເມື່ອ 2 ວັນທີ່ແລ້ວທີ່ບົວໄດ້ເຫັນເນາະ ຂ່າວຄົນລາວຖືກຫຼອກມາເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທ ຕັ້ງແຕ່ອາຍຸບໍ່ທັນໄດ້ເຖິງ 15 ປີເນາະ ຈົນອາຍຸ 30 กว่าปีแล้ว พี่น้อง ก็คือตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ที่เพิ่นได้ຖືกหลอกมาเนาะ เฮ็ดงานให้นายโดยที่นายบ่ได้ให้เงินเดือน และกะบ่ให้ออกไปข้างนอก จะกลับบ้านกะบ่ให้กลับนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับข่าวนี้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไทยเนาะ เพิ่นได้มาซอยเหลือเนาะทุกคน และกะหลายๆ หน่วยงาน สถานทูตลาวนำเนาะ จะซอยเหลือ มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ และบัวกะอยากมาเว้าแหน่ และกะอยากมาเตือนเนาะ หลายๆ คนที่บ่ว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะทุกคน กะพยายามไปกับคนที่ฮู้จัก หรือหน่วยงานที่รัฐเพิ่นได้เตรียมให้นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ เฮากะจะปลอดภัยนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าคนบ่ฮู้จักจะพาเฮาไปเฮ็ดงานบ่อนนี้บ่อนนั้น พยายามอย่าไปเด็ดขาดพี่น้องเนาะ เพื่อความปลอดภัยเฮา และกะอีกหลายๆ อย่างเนาะ ที่เฮาบ่ฮู้ทันนะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันกะมีทั้งคนดีและบ่ดีนะทุกคนเนาะ คนดีอยู่ไทยก็หลายพี่น้องเนาะ คนบ่ดีก็มีส่วนน้อยนะทุกคน ในไทยก็ได้ แต่ว่าบัวอยากมองให้เป็นประสบการณ์เนาะ กับหลายๆ คนเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดงานในบ่อนใด ถ้าเฮาบ่มั่นใจ หรือบ่เชื่อใจในคนที่พาเฮาไปเฮ็ด บ่แม่นญาติพี่น้องเฮา พยายามอย่าไปเด้อพี่น้องเนาะ ไปเฉพาะคนที่เฮาไว้ใจ หรือเป็นญาติพี่น้องเฮา หรือหน่วยงานรัฐที่เขาจัดให้นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ เข้าไปศูนย์จัดหางานเนาะทุกคน มันจะปลอดภัยต่อเฮา และกะหลายๆ คน บ่ว่าจะเป็นคนประเทศใดก็ดีทุกคนเนาะ ต้องเฮ็ดตามระเบียบมันจะดีกว่า คนที่มาเนาะ ที่เฮ็ดถืกหลอกนี่ เป็นคนเมืองเล่างามพี่น้อง แขวงสาละวัน เป็นแขวงบ้านสาวบัวเองเลยพี่น้องเนาะ บัวเห็นข่าวบัวก็ตกใจ เพราะว่าเป็นแขวงเดียวกันกับบัวนะทุกคน บัวก็เป็นแรงงานคนหนึ่งที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ แต่ว่าบัวมานะทุกคน บัวมากับเอื้อยคนฮู้จัก ลูกป้าเลยพี่น้องเนาะ ที่คนฮู้จักเลย แม่บัวถึงอนุญาตให้มานะทุกคน คันซั้นบัวก็จะมาบ่ได้ เพราะว่าเฮาต้องมากับคนหนึ่ง กับคนที่รู้จักหรือหน่วยงาน และถ้าเป็นไปได้ก็พยายามให้มีบัตรมีเบอร์ ปั๊มเข้ามา หรือรายละเอียดให้มันชัดเจนพี่น้องเนาะ มันจะปลอดภัยต่อโตเฮานั่นเอง และก็หลายๆ อย่าง บ่ว่าจะไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศใดก็ดีนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ ทุกคนเนาะ ก็เฮาต้องมีความจั่งใด ระมัดระวังนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนไทยเนาะ หลายๆ คนก็เตือนบัวนะ บ่ว่าบัวสิไปไสหรือถ่ายคลิปไปกลางค่ำกลางคืนเนาะ พี่น้องคนไทยก็จะเตือนตลอดว่า ระมัดระวังเด้อ มันอันตรายอิหยังประมาณนี้นั่นเองเนาะ ก็บัวก็เข้าใจแล้วก็โอเคนะ ก็ขอขอบคุณเนาะ ທີ່ເຕືອນບອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນໄທເນາະ ທີ່ເປັນຫ່ວງ ແລະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ໄທເນາະ ເພິ່ນໄດ້ຊ່ອຍເຫຼືອເນາະ คนลาวที่เฮ็ดงานอยู่ไทย ที่ถูกมาหลอกเฮ็ดงานโดยที่บ่ได้ให้เงินเนาะ กะขอขอบคุณเนาะ เจ้าหน้าที่ โดยที่บัวก็เป็นคนลาวคนหนึ่งเนาะ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ไทยที่เพิ่นมีความดีเนาะทุกคน มีความดีในการที่จะช่วยเหลือ บ่มองข้ามแรงงาน ถึงว่าจะเป็นแบบต่างด้าวหรือคนชาติอื่นเนาะ เมื่อตกทุกข์ได้ยากนะทุกคน คนไทยเนาะก็มักจะช่วยเหลือหลายๆประเทศ บ่ว่าประเทศใดนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ บัวเห็นบ่อยเลยข่าวที่เจ้าหน้าที่ไทยช่วยเหลือเนาะ คนที่แบบเขาถูกหลอก ถูกจ้างโดยที่บ่มีธรรมหั้นนะทุกคน เช่นแบบบ่ได้รับความยุติธรรมหั้นนะทุกคนเนาะ เจ้าหน้าที่ไทยหลายๆคนเนาะ ก็เพิ่นได้ช่วยเหลือ ที่บัวเห็นเนาะทุกคน เช่นข่าวนี้บัวก็มีคลิปเนาะ เดี๋ยวบัวจะเอาคลิปให้เบิ่งเนาะทุกคน เกี่ยวกับข่าวและรายละเอียดต่างๆเนาะ ที่คนลาวเนาะ ที่เพิ่นได้ถูกหลอกมาเฮ็ดงานอยู่ไทย เพราะว่าในช่วง 10 กว่าปีที่แล้ว เท่าที่บัวจำได้เนาะ บัวก็ได้ยินหลายๆคนเล่าเนาะ 10 กว่าปีที่แล้วนี่ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่โทรศัพท์ พ่อแม่พี่น้อง การสื่อสารมันยังบ่สบายคือซุมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือแต่ก่อนมันยังใช้แบบเหรียญหยอดโทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์ตามทางเนาะทุกคน บัวก็เคยใช้ตอนบัวมาใหม่ๆ ตอนนั้นบ่ทันได้มีโทรศัพท์ คือคนมีโทรศัพท์นี่บ่หลาย พ่อแม่พี่น้อง มีส่วนน้อย แล้วก็การที่จะติดต่อไปทางบ้านเนาะทุกคน มันเป็นการยากหลายใน 10 ปีที่แล้วนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายก็จะเงินเนาะทุกคน เอาเป็นเหรียญเนาะไปหยอดในตู้โทรศัพท์แคมทางนั่นเองจ้ะพี่น้อง เพื่อที่จะติดต่อหาพ่อหาแม่ เว้าบ่ถึง 10 คำ 20 คำ มันก็เบิดแล้ว ตัดไปแล้วนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละทุกคนเนาะ การสื่อสารเลยแบบว่าเฮ็ดให้แบบบ่สามารถที่จะติดต่อหาคนที่เฮาไว้ใจ หรือพ่อแม่เฮาทางบ้าน เพื่อจะขอความช่วยเหลือ ในช่วงนั้นเนาะ เป็นช่วงที่คนก็มาเฮ็ดงานหลาย พ่อแม่พี่น้อง แล้วเป็นช่วงที่ติดต่อหากันยากอีหลีในช่วงนั้นเนาะ 10 กว่าปีที่แล้วเนาะทุกคน และคนลาวเนาะ หลายๆคนก็สูญหายไปหลาย พ่อแม่พี่น้อง เช่นบ้านบัวเนาะ ก็คือบ้านบัวนี่แบบคนนี้ก็ตั้งแต่ 10 กว่าปีคือกัน พ่อแม่พี่น้อง จากพ่อแม่ แต่อันนี้ตั้งใจ พ่อแม่พี่น้อง ตั้งใจบ่เมือบ้าน ก็คือตั้งใจมาหาเงินอยู่ไทย แล้วก็อยู่ยาวเลยจน 10 กว่าปี พ่อแม่พี่น้อง จั่งได้เมือบ้าน พ่อแม่ตอนมาใหม่ๆก็เป็นห่วงหลาย จนแบบคิดว่าเสียแล้ว คิดว่าบ่ตาย ก็แม่นว่าหายไปเลย พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่ามันติดต่อบ่ได้หั้นนะทุกคน ใน 10 กว่าปีที่แล้วเนาะ พ่อแม่ก็จนแบบแทบจะเป็นบ้านั่นแหละในช่วงนั้นเนาะทุกคน แต่ก็เพิ่นก็ผ่านมาได้ แต่สุดท้ายมา 10 กว่าปีผ่านมา ลูกที่หายไปนั่นก็กลับมาหาแม่เองนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ บัวก็แบบ ແບບງົງຫຼາຍເນາະໃນເຄສນີ້ນັ້ນເອງຈ້ະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຄສທີ່ບົວເວົ້າມາບາງຢ່າບາງຫຼັງນີ້ກໍຄືແບບເປັນເຄສທີ່ເຂົາໂດນຫຼອກອີ່ຫຼີນັ້ນເອງຈ້ະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະໜ້າສົງສານຫຼາຍ ແລະກະນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນເຈົ້າໜ້າທີ່ໄທ ແລະສະຖານທູດລາວເນາະ ເພິ່ນໄດ້ຊ່ອຍເຫຼືອຫຼາຍໆຢ່າງ ກ່ຽວກັບຄົນລາວເນາະ ທີ່ໄດ້ຕົກທຸກໄດ້ຍາກນຳຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ນັ້ນເອງຈ້ະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວບົວກໍຈະນຳຄລິບໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງກ່ຽວກັບລາຍລະອຽດຕ່າງໆຈ້າ.
ນີ້ຄືວິນາທີທີ່ແມ່ຍິງລາວອາຍຸ 32 ປີ ຊາວເມືອງເລົ່າງາມ ແຂວງສາລະວັນ ໄດ້ພົບພໍ້ກັບຄອບຄົວເປັນຄັ້ງທຳອິດໃນຮອບ 17 ປີ ຫຼັງຈາກທີ່ນາງຖືກຂະບວນການນາຍໜ້າຄ້າແຮງງານລາວໄທ ຕົວະໄປເຮັດວຽກຢູ່ບາງກອກ ປະເທດໄທ ຕັ້ງແຕ່ອາຍຸບໍ່ທັນຮອດ 15 ປີ ຢູ່ທີ່ເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ ເຂດບາງບອນ ໃນຖານະຄົນໃຊ້ໃນເຮືອນ ໂດຍທີ່ນາຍຈ້າງບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຄ່າຈ້າງເລີຍ ນັບຕັ້ງແຕ່ນາງເຮັດວຽກມາເປັນໄລຍະເວລາ 17 ປີ. ການໄດ້ພົບພໍ້ຄອບຄົວຂອງນາງໃນເທື່ອນີ້ມີຂຶ້ນໃນມື້ວັນທີ 23 ພຶດສະພາ ທີ່ດ່ານສາກົນວັງເຕົ່າ ເມືອງໂພນທອງ ແຂວງຈຳປາສັກ ຫຼັງຈາກທີ່ເຈົ້າໜ້າທີ່ໄທໄດ້ພານາງສົ່ງມອບໃຫ້ກັບທາງການແຂວງຈຳປາສັກ ແລະ ແຂວງສາລະວັນ ໃນຖານະເຫຍື່ອຜູ້ເຄາະຮ້າຍ ພ້ອມທັງເຈົ້າໜ້າທີ່ທາງການໄທກໍໄດ້ໃຫ້ເງິນຊົດເຊີຍຊ່ວຍເຫຼືອຈາກການດຳເນີນຄະດີ ແລະ ປັບໃໝນາຍຈ້າງຂອງນາງຈຳນວນ 180,000 ບາດ ເພື່ອໃຫ້ນາງນຳໄປໃຊ້ສ້າງຊີວິດໃໝ່ຢູ່ບ້ານເກີດຂອງນາງ.
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่กรุงเทพนะครับ ก็ได้ประสานมายังสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลนะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเป็นตัวแทนกรมมามอบเงินที่เราไปเรียกร้องจากนายจ้างนะครับของลูกจ้างจำนวน 180,000 บาทนะครับ ซึ่งนายจ้างก็เอามาจ่ายแล้ว เพื่อมาส่งมอบให้กับลูกจ้าง
ສຳລັບການຊ່ວຍເຫຼືອແມ່ຍິງລາວຜູ້ນີ້ຈາກນາຍຈ້າງໄທນັ້ນ ເກີດຂຶ້ນໃນມື້ວັນທີ 13 ມີນາ 2023 ໂດຍເຈົ້າໜ້າທີ່ພາກສ່ວນແຮງງານ, ອົງການສາກົນ ແລະ ຕຳຫຼວດໄດ້ນຳໝາຍຄົ້ນ ແລະ ບຸກເຂົ້າຊ່ອຍນາງໃນເຮືອນທີ່ນາງເຮັດວຽກຢູ່ ຫຼັງຈາກເຈົ້າໜ້າທີ່ໄທໄດ້ຮັບແຈ້ງຈາກຍາດພີ່ນ້ອງຂອງນາງທີ່ຢູ່ ສປປ ລາວ ວ່າ ນາງເຮັດວຽກຢູ່ເຮືອນຫຼັງດັ່ງກ່າວເປັນເວລາດົນເຕີບແລ້ວ ແລະ ນາຍຈ້າງກໍບໍ່ໃຫ້ຄ່າຈ້າງໃຫ້ແກ່ນາງ, ອີກທັງຍາດພີ່ນ້ອງກໍຢາກໃຫ້ນາງກັບຄືນບ້ານ, ແຕ່ນາງບໍ່ສາມາດອອກຈາກເຮືອນນັ້ນໄດ້ ເນື່ອງຈາກຖືກຕົວະໄປໄທແຕ່ອາຍຸຍັງນ້ອຍ ແລະ ຍັງຖືກກັກຢູ່ແຕ່ໃນເຮືອນຕະຫຼອດໄລຍະ 17 ປີ. ເຖິງຢ່າງໃດກໍຕາມ, ປັດຈຸບັນແມ່ຍິງຄົນດັ່ງກ່າວກໍໄດ້ກັບຄືນປະເທດລາວແລ້ວ, ແຕ່ມູນນິທິເຄືອຂ່າຍສົ່ງເສີມຄຸນນະພາບຊີວິດແຮງງານ ຫຼື LPN ທີ່ມີສ່ວນສຳຄັນໃນການຊ່ວຍເຫຼືອນາງໃຫ້ໄດ້ຮັບອິດສະຫຼະພາບຈາກນາຍຈ້າງ ກໍຍັງມີຄວາມເປັນຫ່ວງໃຍໃນເລື່ອງການໃຊ້ຊີວິດຂອງນາງໃນອະນາຄົດ.
แล้ววันนี้เขาก็ได้รับอิสรภาพเพื่อที่จะได้กลับไปพบกับครอบครัวนะคะ แต่ว่าประเด็นห่วงใยของทางมูลนิธิก็คือว่าเมื่อเด็กถูกพามาแล้วก็ทำงานในบ้าน ไม่เคยได้ออกไปไหน ไม่เคยได้จับเงินไม่อันเนี้ยเราค่อนข้างกังวลเรื่องการที่เขาจะกลับไปอยู่ในสังคม กลับไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะปรับตัวได้ยาก
ນອກຈາກນີ້ແລ້ວ ຕົວແທນຂອງມູນນິທິພິທັກສະຕີ ຫຼື AAT ທີ່ເປັນອົງການທີ່ຊ່ອຍປະສານງານຄະດີຂອງນາງກັບທາງການລາວກ່າວວ່າ ການຊ່ວຍເຫຼືອແມ່ຍິງລາວນາງນີ້ສຳເລັດບໍ່ໄດ້ ຖ້າຫາກບໍ່ມີຫຼາຍພາກສ່ວນຮ່ວມມືກັນ ໂດຍສະເພາະສະຖານທູດລາວປະຈຳບາງກອກ ປະເທດໄທ.
ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ หน่วยงานราชการในประเทศไทย และสถานทูต สปป.ลาวนะคะ ประจำประเทศไทยที่ท่านกรุณา ดำเนินการให้ความสะดวกในการที่ประสานงานในเรื่องการส่งกลับนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารหนังสือเดินทาง เอกสารการเดินทางกลับประเทศนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้รับค่าแรงนะคะ ที่ได้รับการเรียกร้องจากหน่วยงานของไทย
ປັດຈຸບັນ ແມ່ຍິງລາວຜູ້ເຄາະຮ້າຍໄດ້ກັບຄືນບ້ານເກີດ ແລະ ຢູ່ກັບຄອບຄົວແລ້ວ ແລະ ລາວກໍໄດ້ຮັບການເບິ່ງແຍງຈາກທາງການແຂວງສາລະວັນໃນການໃຊ້ຊີວິດ ແລະ ປັບໂຕຕໍ່ໄປ.
ຄລິບນີ້ບົວກໍຈະຈົບໄປພຽງເທົ່ານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບົວກໍມາເວົ້າກ່ຽວກັບคนลาวถูกหลอกมาเฮ็ดงานในไทยเนาะทุกคนเนาะ แต่ส่วนหลายนะทุกคน คนไทยบัวยืนยันเลยว่าส่วนหลายบัวเจอแต่คนเพิ่นใจดีและมีเมตตาบอ กสอน ส่วนน้อยพ่อแม่พี่น้องที่จะมีคนที่ใจดำแหน่จักหน่อย บ่เห็นใจคนที่ทุกข์ยากมาหาเงินหาคำนะทุกคนเนาะ กะคลิปนี้บัวก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ บัวก็อาจจะมาเว้าประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้บัวก็จะลาไปก่อนเด้อ สบายดี สวัสดี.